รถไฟแห่งอนาคตที่หลายคนกำลังจับตามอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 2026 Golden Wave Liner รถไฟหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางทางรางให้กลายเป็นประสบการณ์พิเศษเหนือระดับ ทั้งในแง่ของความเร็วความสะดวกสบายและดีไซน์ที่สะท้อนความร่วมสมัยอย่างแท้จริง Golden Wave Liner 2026 ถูกขนานนามว่าเป็น คลื่นทองแห่งรางเหล็ก ด้วยการดีไซน์ตัวรถที่เน้นความโค้งมน ลู่ลมคล้ายคลื่นน้ำที่เคลื่อนไหวอย่างอิสระ บวกกับการใช้สีทองผสมผสานกับโทนเงินเมทัลลิก ทำให้ภาพลักษณ์ดูหรูหราและแตกต่างจากรถไฟรุ่นอื่น ๆ ที่เราเคยเห็นมา ในด้านของสมรรถนะ Golden Wave Liner มาพร้อมเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบแม่เหล็กกำลังสูง ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับเป็นหนึ่งในรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกช่วงปี 2026 นี้ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือการออกแบบระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อนหรือทำงานได้อย่างเงียบสงบ แม้รถไฟจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดก็ตาม ห้องโดยสารภายในแบ่งออกเป็นหลายคลาส ไล่ตั้งแต่ Standard Class ที่กว้างขวางกว่ารถไฟทั่วไปพร้อมที่นั่งที่สามารถปรับเอนนอนได้มากกว่า 150 องศาไปจนถึงพรีเมียมและรอยัลสวีทที่จัดเต็มด้วยความหรูหราในระดับโรงแรม 5 ดาวแต่ละตู้โดยสารติดตั้งหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ผู้โดยสารชมวิวทิวทัศน์ภายนอกได้แบบเต็มสายตา สิ่งที่ทำให้ Golden Wave Liner แตกต่างคือการใส่ใจในรายละเอียดด้านประสบการณ์ของผู้โดยสาร ตู้พิเศษที่จัดไว้สำหรับผู้ที่ต้องการบรรยากาศเงียบสงบ มีห้องอ่านหนังสือห้องประชุมส่วนตัวรวมถึงโซนสำหรับครอบครัวที่มีพื้นที่ให้เด็กๆได้เพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีห้องอาหารที่เสิร์ฟเมนูฟิวชั่นจากเชฟชื่อดัง นำเสนออาหารไทยผสมผสานนานาชาติ พร้อมไวน์และเครื่องดื่มระดับพรีเมียม ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Golden Wave Liner ติดตั้งระบบ AI ตรวจสอบสภาพรางและระบบขับเคลื่อนแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถคาดการณ์ปัญหาล่วงหน้าและแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ระบบเบรกแม่เหล็กที่มีความแม่นยำสูงสามารถหยุดรถได้อย่างนุ่มนวลแม้กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด อีกทั้งยังมีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนถึง 80% เพื่อลดมลพิษและสร้างความยั่งยืนให้กับการเดินทาง Golden Wave Liner ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางยุคใหม่ เชื่อมโยงเมืองสำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้าไว้ด้วยกัน เช่นเส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ที่ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 2 ชั่วโมง หรือกรุงเทพมหานครสิงคโปร์ที่สามารถเดินทางได้ภายใน 5 ชั่วโมงเท่านั้นทำให้ผู้โดยสารสามารถประหยัดเวลาและสร้างโอกาสใหม่ๆทั้งในด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการให้บริการที่ผสมผสานดิจิทัลเต็มรูปแบบ ผู้โดยสารสามารถใช้แอปพลิเคชันส่วนตัวในการจองที่นั่ง เช็คอินหรือเลือกอาหารล่วงหน้าได้ทันที รวมถึงระบบ AR ที่หน้าต่างซึ่งสามารถแสดงข้อมูลสถานที่สำคัญที่รถไฟกำลังวิ่งผ่านได้แบบเรียลไทม์ทำให้การเดินทางไม่ใช่เพียงการนั่งรอถึงจุดหมาย แต่กลายเป็นการเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ตลอดเส้นทาง หลายคนอาจสงสัยว่าการเดินทางด้วยรถไฟหรูแบบนี้จะมีค่าโดยสารสูงเกินเอื้อมหรือไม่ ความจริงแล้ว Golden Wave Liner มีการจัดระดับราคาที่หลากหลายเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม เริ่มต้นตั้งแต่ราคาที่ไม่ต่างจากเครื่องบินชั้นประหยัด ไปจนถึงแพ็กเกจสุดหรูสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์เหนือระดับ ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีทันสมัยความสะดวกสบายและการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม Golden Wave Liner ปี 2026 จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกขององค์การคมนาคมทางราง ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือ Golden Wave Liner